สวัสดีครับ พบกับผม A ISUZU นะครับ วันนี้จะพามาดูรถรุ่นใหม่อีกสักรุ่นนะครับ เป็น MU-X The Next Peak นะครับ เป็นรุ่น Active นะครับ สีขาวมุกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ เป็นโฉมใหม่เลย มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สำหรับจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือบริเวณด้านหน้าของตัวรถนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฝากระโปรงก่อนนะครับ ฝากระโปรงมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ดีไซน์โดยการเพิ่มเส้นสันบริเวณฝากระโปรงขึ้นมาอีกสองเส้นนะครับทำให้ตัวรถมีความแข็งแรงมากขึ้นครับ ถัดลงมาก็คือไฟหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟ Daylight เนี่ยฮะจะทำหน้าที่หลายบทบาทมากเลยนะครับ เป็นทั้งไฟ Daylight ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ส่วนชุดไฟหน้านะครับยังเป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะครับ ปรับลำแสงอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกได้เหมือนเดิมครับ บริเวณกระจังหน้านะครับ ได้รับการดีไซน์ใหม่เช่นกันนะครับ มีขนาดที่กว้างขึ้นนะครับ มาพร้อมกับเส้นบริเวณนี้นะครับสองเส้นนะครับ ดีไซน์เป็นสีดำนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ให้การตัดของตัวรถนะครับ สีจะตัดกับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนบริเวณทั้งซ้ายทั้งขวาด้านมุมนะครับ เป็นช่อง Air Curtain นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยระบายอากาศให้ไหลผ่านด้านข้างได้เร็วมากขึ้นนะครับ มีผลทางด้านระบบ Aerodynamic ครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเลนส์นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าครับ แต่การพับนะครับยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณแก้มทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ บันไดข้างสีดำนะครับ มาถึงล้อแม็กนะครับ จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางเบอร์ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับผม มาถึงฝาท้ายนะครับ ได้รับการดีไซน์ใหม่นะครับ เราเริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับ ก็คือสปอยเลอร์หลังคานะครับ มีขนาดใหญ่มากขึ้นครับ ตรงนี้จะมีการดีไซน์เพิ่มสันขึ้นมานะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นครับ รวมไปถึงชุดไฟท้ายนะครับ ได้รับการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆคาดเอวครับ ทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นครับ โลโก้ ISUZU นะครับ ปรับขนาดให้มีขนาดเล็กลงนะครับ มาถึงชุดกันชนหลังนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการดีไซน์ใหม่บริเวณชายด้านล่างนะครับ จะเพิ่มชุด diffuser เข้าไปครับ ชุดนี้จะเป็นสีดำนะครับ ฝาท้ายเปิดได้กว้างนะครับ มีความสูงนะครับ ทำให้เราสามารถโหลดสัมภาระขึ้นลงได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนดีไซน์ของเบาะก็สามารถพับแบบเรียบได้เลยครับ มาถึงดีไซน์ภายในนะครับ บริเวณแผงหน้าปัดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับ ถัดมาด้านตรงนี้นะครับ จากเดิมที่เคยเป็นเกะนะครับ ก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังปิดนะครับ ให้รถมีความรู้สึกแตกต่างจากรถกระบะนะครับ แล้วก็ดีไซน์ดูพรีเมียมมากขึ้นครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ มาพร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี แบบ Type C ครับ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Manual Full Mode นะครับ ปรับฟังก์ชันการปรับอากาศได้หลากหลายครับ เกียร์เป็นออโต้แบบ หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ส่วนการปรับพวงมาลัยนะฮะ สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแบบขึ้นลงนะฮะ ออกหรือเข้าครับ มาถึงภายในนะครับ วัสดุหุ้มเบาะนะครับ จะเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะฮะ สีดำ ส่วนการปรับเบาะคนขับนะครับ สามารถปรับได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเข้ามาใกล้หรือออกไปไกลนะครับ ตัวพนักพิงนะครับ แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ในส่วนของเบาะรองนั่งนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้เช่นกันครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะมาดูรถคันจริงนะครับ มาดูได้ที่ ISUZU พระนครสาขารามอินทราได้เลยนะครับ มีรถให้ดูทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือว่ากระบะนะครับ มีทุกสีทุกแบบให้ดูเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ